ฮ้ยคุณผู้ชมทางบ้าน Jason ศุกร์ สิบสาม นั้นมาแล้วโอ้ดู status ของเขาสิเอาเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะ เอ้ยเซิร์ฟนี้ยังไม่เปลี่ยนนี่หว่าฮะเอ้าเอาใหม่เอาใหม่ take สองเอาเฮ้ยทำไมไม่เปลี่ยนน่ะก่อนหน้านี้ยังเปลี่ยนอยู่เลยเอาเอางงฮะเฮ้ยผมสาบานได้ว่ามันเปลี่ยนจริงๆนะก่อนหน้านี้อ่ะแป๊บลองใหม่นี่ครับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย Jason ปรับมาใหม่แล้วเป็นเวอร์ชันศุกร์ สิบสาม แล้วครับทุกคนดูเลือดเขาสิเขาโดดมามี สามพัน และความเร็วในการวิ่งคือ สามสิบสี่ โคตรเร็วแต่ stamina เหลือแค่ สี่สิบ นะจ๊ะแล้วก็ดู skill ในการโจมตีของเขาแต่ละ skill สิโคตรแรงเลยที่ปกติ สี่สิบ โอ้โห บี เอช ห้าสิบ และไอ้ skill ที่ล็อกตึงๆ damage ร้อยหนึ่งกันเลยทีเดียวกะเอารอบเดียวตายเลยนะเนี่ยแล้วก็มี skill เออคำรามด้วย skill เกี้ยวกาดนะครับผมก็ปรับใหม่ให้มันเถื่อนกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมบอกเลยว่า Jason ศุกร์ สิบสาม น่ากลัวมากเอาล่ะมันจะเถื่อนขนาดไหนไปดูในเกมกันดีกว่าครับทุกคน let's go ตายกันหมดแน่ทุกคนตายตายใครจะไปรอดไปเนี่ยเอ้าทำไมเซิร์ฟธรรมดายังไม่เปลี่ยนน่ะหรือว่าเออยังไม่มางั้นเหรองั้นสงสัยผมต้องมาดูอีกรอบก็คือ สองสาม ชั่วโมงข้างหน้ามั้งโอเคเอ้าอันนี้ขนาดผมเข้าเซิร์ฟที่มันเพิ่งรีเซิร์ฟมาใหม่ๆเลยได้เนี่ยเห็นไหมทุกคนเพิ่งเข้าเกมมาเลยเนี่ยกำลัง loading แล้วก็ round begin ด้วยเดี๋ยวคนดูดูดิเนี่ย Jason ยังไม่ปรับใหม่เฉยเลยอ่ะเอาเฮ้ยปรับเฉพาะในเซิร์ฟวีเหรอคืออะไรอ่ะวัดอ้าวงงงงแล้วตอนนี้ทุกคนครับ Jason ปรับมาแล้วดูดิสินี่ไงในเซิร์ฟปกติผมเจอแล้วอ่ะโอ้โหบอกเลยโคตรเท่ Jason ศุกร์ สิบสามโอ้ดีเลยก่อนจะเจอในเซิร์ฟธรรมดาสักทีก็เดี๋ยวเราลองไปดูในเกมดีกว่าว่ามันจะเฟี้ยวฟ้าวขนาดไหนส่วนเพลง background นี่ก็เท่เหลือเกินอ่ะมาได้เวลาที่จะได้เล่น Jason ในวันที่ศุกร์ สิบสาม แล้วครับทุกคนโอเค Jason มาแล้วอ่ะอ่าไหนอยู่ไหนกันสิเอ๊ะทำไมเลื่อนไม่ปรับเฮ้แปลกๆให้เลื่อนไม่ปรับแต่ไม่เป็นไรเอาไว้ว่าลองดูก่อนแล้วกันโอ้โหวิ่งเร็วมาก Jason วิ่งโคตรเร็วคนดูโอ้ stamina หมดโคตรไวเลยไม่เป็นไรงั้นก็ไล่ก่อนแล้วกันว่าดีเกเดียตีเลยเอ้า damage เท่าเดิมแต่ speed นี่เอ้า speed คือมีคือวิ่งเร็วขึ้นนะแต่ทำไม damage เท่าเดิมอ่ะเอาไม่เป็นไรเอาไปว่าเราก็ลองเล่นไปก่อนละกันเนาะงั้นขอล็อกขาหน่อยล็อกขาเอาไม่โดนเอาซวยเอาเขาก็ต่อยไม่โดนเอาเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเอาตีเลยแล้วกันไปไหนเกขอเลยคาแกหน่อยดิโอ้โหตีโคตรเร็วตีไวมากแล้วก็เก็บได้แล้วครับหนึ่งคนต่อยต่อยต่อยดิอืมตายไปซะเรียบร้อยอ่ะโอ้เหลือแค่สองคนท้ายแล้วทำไมเกมนี้มันไวจังเลยเพราะคนมันน้อยไงล่ะอันนี้ตัวปลอมนี่นะตัวจริงอยู่นั่นใช่ไหมสวัสดีเพื่อนคู Jason แบบใหม่หมดเลยครับคนดูวิ่งโคตรเร็ววิ่งเร็วมากแล้ว stamina เหลือแค่สี่สิบนะครับคนดูแต่ว่าทำไม damage มีแค่ยี่สิบอ่ะเอ๊ะที่เขาบอกว่า damage มันสี่สิบไม่ใช่เหรอทำไมลองเล่นแล้วมัน damage แค่ยี่สิบอ่ะงงหรือว่าเขาปรับใหม่อีกแล้วอ่ะอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเอาเป็นว่าเราไล่ฆ่าเขาก่อนไปการจะไปไหนศูนย์ศูนย์เจ็ดตายซะโอ้โหโคตรโหด last man standing ไปที่เรียบร้อยนะครับผมแหมมีคนให้ล่าน้อยจังไม่เป็นไรเอาเป็นว่าลองไล่ก่อนละกันแล้วจะไปไหนเชนโอ้ตีแกก่อนละกันเถอะแกจะไปไหนในวันในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วอ่ะวันที่ศุกร์สิบสามอ่ะศุกร์สิบสามของ Jason บอกเลยว่าวิ่งโคตรเร็วแล้วตีโคตรแรงอ่ะเอ้ยแต่จริงๆก็ตีเท่าเดิมนี่หว่าเอาออกเกมไปแล้วอ่ะอ้าวโอเคชนะซะแล้วเล่นแค่นี้เองจบแล้ว โอ้โหผมเดานั่นน่าจะยังไม่เสร็จมั้งคนดูผมน่าจะรีบมาถ่ายไปหน่อยเดี๋ยวรอดูเวอร์ชันที่มันเสร็จแล้วละกันมาได้เวลาเป็น Jason ในวันที่ศุกร์สิบสามอย่างเป็นทางการแล้วอ่ะได้ buff speed ได้ปรับอะไรใหม่แล้วอ่ะโอ้ ไหนขออนุญาตไล่ฆ่าพวกนายหน่อยซิพวกนายอยู่ไหนกันน่ะโอ้ตามหาตามล่าก่อนเลยละกันโอ้อยู่แถวนี้เองเหรอสวัสดีจ้ะเพื่อนถึงแม้ว่า damage เรายังปรับเป็นยี่สิบเหมือนเดิมแต่ความไวของเรานี่ไวใช้ได้เลยอะแป๊บนึงนะเราจะไล่กระทืบนายนี่แหละเพื่อนเอาล็อกขาเอาล็อกขาไม่ติดงั้นก็ตีธรรมดาไปก่อนละกันได้เวลาเล่น Jason ได้ศุกร์สิบสามแล้วว่ะขออนุญาตกระโดดตบนี่ไงโอ้โหกระโดดตบโคตรไกลกระโดดตบไกลมากหมดเลยครับพลังแห่ง epic hitbox ได้เริ่มขึ้นแล้วอะตอนนี้ Jason ได้ปรับใหม่อย่างเป็นทางการแล้วนะคนดูตอนนี้ที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้ Jason อ่าปรับเป็นตัวละครแบบแดงแป๊ดแล้วก็อัปเดตอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับผมเจนขอตีนายหน่อยเพื่อนเรียบร้อยเหมือนจะตีโดนแล้วเอาบล็อกผิดจังหวะเหรองั้นก็ตายซะลาก่อนนี่ไงโอ้โหออกเกมหนีเลยเออหายตัวไปแล้วนะคะคุณผู้ชมทางบ้านถึงกับหายตัวหนีไปเลยเอาสวัสดีเอเลียสจะหนีไปใจเพื่อนยากตีเอาตีไม่ทัน stamina เราหมดเลยลืมไปว่า Jason patch นี้เออ stamina มีน้อยแต่บอกเลยว่าวิ่งไวมากๆนะครับผม patch นี้วิ่งโคตรไวแต่ไม่ต้องห่วงตีโดนแล้วอะบอกเลยไล่ล่าอย่างเมามันแต่ต้องรีเลี้ยง stamina ดีๆนะครับผม stamina มีน้อยแต่บอกเลยว่าวิ่งแบบตี speed แบบทอโบนั่นเองนะครับผมเอาตีไม่โดนเฉยเลยก็ไม่เป็นไรจะไปไหนเอเลียสเอาตีไม่โดนอีกแล้วหรือว่าเซิร์ฟนี้ ping นะแต่ก็ไม่เป็นไรเซิร์ฟ ping ไม่เป็นไรเราขออนุญาตไล่ฆ่านายก็เพียงพอแล้วเพื่อนเอ๋ยเอเลียสเพื่อนนายจะหนีไปไหนอะตบเลยเอาตบไม่โดนเฉยเลยตบไม่โดนได้ไงแม่ไม่เข้าใจเหมือนกันเอาไปว่าเอเลียสแกต้องตายนี่ไงตบโดนแล้วแล้วแกจะเอายังไงจะหนีรอดไหมอะพลังแห่งศุกร์สิบสามไงล่ะเพื่อนวันนี้คือวันของข้าไงแหละเพราะฉะนั้นแกต้องตายซะตีไม่โดนด้วยนะจับตัวได้แล้วตายซะว่าแล้วดูดาวอะไรอะโยโย่ได้เลยงั้นก็ลำเลยละกันโป้งเป้งโป้งแป้งโอ้โหดูทาม skin ใหม่บอกเลยว่าโคตรสวยทำไม skin นายเท่ขนาดนั้นนะโย่เหรอเพื่อนได้เลยโย่งั้นก็โดดตบเลยดิตายไปซะ last man standing แล้วโอ้นั่นไงเจอ noob แล้ว noob กำลังปั่นไฟเพลินๆเลยเหรอเพื่อนหวัดดีจ้าเรามาหานายแล้วนะโอ้ยกำลังปั่นไฟอยู่เหรอปั่นไฟอยู่ใช่ไหมยังไม่รู้ตัวเหรอเพื่อนยังไม่รู้ตัวเหรอเพื่อนจะหนีไปไหนจ้ามาให้ Jason กระทืบหน่อยสิเอาแล้วแกจะหนียังไงอ่ะเอาลงบ่อดำอย่างนี้ไม่เป็นไรเราเดินช้ากว่านายนิดนึงก็ไม่เป็นไรติด slowness เหมือนกันถือว่าหายกันละกันเอาแล้วจับตัวแกได้แล้วตายซะเจ้า noob นี่ไงตีไปเลยเอายังไม่ตายอีกเลือดเหลือหนึ่งเลือดเหลือหนึ่งยังจะรอดอีกนะงั้นขออนุญาตล็อกขาแกหน่อยละกันจับเอาจับไม่ติดเฉยเลยทำไมกด skill E ไม่ได้ทำไมกด skill E ไม่ได้เฮ้ยกดเอาล็อกไม่โดนไม่เป็นไรงั้นก็เออตีธรรมดาก็ได้เรียบร้อยจับตัวแกได้แล้วตายซะว้าโอ้โหศุกร์สิบสามบอกเลยครับว่าวิ่งโคตรไวเลยคนดูไวมากโอ้ยมีเอฟเฟกต์เพิ่มด้วยโอ้ยมีเอฟเฟกต์เพิ่มด้วยมาได้เล่น Jason เวอร์ชันเสร็จสมบูรณ์สักทีคนดูมารอบนี้ได้เล่น Jason เวอร์ชันเขาปรับใหม่มาหมดแล้วอ่ะบอกเลยว่ารอบนี้โคตรเถื่อนเลยครับคนดูนี่ stamina ปรับใหม่เป็นห้าสิบห้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ผมเล่นเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะบอกเลยว่าวิ่งไวมากๆแล้วก็บอกเลยครับว่าตีโคตรแรงรอบนี้ไม่ bug แล้วนะคนดูตอนนี้ตี damage สี่สิบแล้วก็เออ zombie head นะครับผมเนี่ยกระโดดตีโป้งโอ้โห damage ร้อยเลยสองคนร้อยเลยครับคนดูเป็นไงโคตรแรงอ่ะแรงปะแรงจัดเลยก็ล่าเลยแล้วกันทูทาจะไปไหนเพื่อนที่ให้ฆ่าได้แล้ว โอ้โหโคตรแรงนี่แหละศุกร์สิบสามที่ผมต้องการอะบอกเลยว่าแรงมากครับคุณผู้ชมจะไปไหนเกสมาดิสิเพื่อนงายจะหนีพ้นอีกนานแค่ไหนเอ้ยเปิดตาดีกว่าเนี่ยค่อยๆเดินอะเดินชิวๆหูเดินยังไวเดินไวมากเอาสไลด์ตกเฉยเลยสงสัยตื่นเต้นเกินอะมาได้เวลาแล้วเอาไงเพื่อนเนี่ยตีตีไปทีนึงเจ็บไหมเจ็บเรียบร้อยเอาไงบล็อกไหมเพื่อนบล็อกไหมไม่บล็อกหรออ้าวเรียบร้อยบล็อกแล้วงั้นก็จับโอ้โหจับไม่โดนเสียดายถ้าจับโดนนะเมื่อกี้มันเลยอ่ะเฮ้ยกระโดดตบอืมนี่ไงโอ้โห damage ห้าสิบโคตรแรงอ่ะคนดูเป็นไง Jason เวอร์ชันฝึกสิบสามอ่ะเรียบร้อยอันนี้คือเป็นเวอร์ชันไม่ bug แล้วนะคนดูคือเป็นเวอร์ชัน full option แล้วว่ามาได้เวลาตีสักทีเอาตีไม่โดนเฉยเลยอ่ะขออนุญาตตีหน่อย Jason ขอตีหน่อยเออเนี่ยตีโดนแล้วโอ้ยแต่โดน stun น่ะโอ้โหแต่ไม่เป็นไรก็ยังแรงอยู่ดีโอ้โหปรับใหม่ตีโคตรแรงนี่ไงตีทีเผลอเลยตีทีเผลอโอ้ยเอาอะไรเพื่อนเรายังไม่ได้ดีเลยเก็บเลยละกันลาก่อนตายซะอืมโอ้โหศุกร์สิบสามบอกเลยว่า Jason buff มาโคตรโหดคนดู hitbox โคตรกว้าง damage โคตรแรงอ่ะกระโดดตีทีเดียวห้าสิบอย่างเงี้ยตีธรรมดาสี่สิบแรงมากคนดูโคตรแรงอ่ะมันแรงสุดๆเลยอย่างน้อยผมก็ได้เล่นเวอร์ชันแบบเขาปรับอะไรแบบสมดุลเรียบร้อยแล้วอ่ะคือเขาแก้อะไรเรียบร้อยแล้วกระโดดตีเอาตีไม่โดนเฉยเลยแต่มันเล่นยากอยู่นะมันเล่นยากตรงที่มันเดินลำบากอ่ะอุ้ยตีไม่โดนไม่เป็นไรงั้นเราก็ล่าก่อนละกันจะไปไหนเจ้าหนูมาให้เราตีหน่อยสิขอตีหน่อยเนี่ยตีโดนแล้วหูตีทีเดียวโคตรแรงเลยตีทีเดียวอย่างแรงอะครับผมเนี่ยจับได้แล้วต่อยต่อยต่อยอืมกระทืบเลยละกันนี่ปิดบัญชีอ่ะ last man standing แล้วทูไทม์เกิดตรงไหนเกิดข้างบนใช่ไหมเพื่อนเราขึ้นมาหานายแล้วนะรอแป๊บหนึ่งวิ่งมาหาแล้วจ้าไปไหนจ้าเออสวัสดีทูไทม์เพื่อนย่าขออนุญาตกระโดดตีโอ้โหไม่โดนไม่โดนเฉยเลยอ่ะผมกะเยอะไปหน่อยงั้นเราก็ล่าต่อละกันทูไทม์จะไปไหนจ้าเราใกล้ถึงตัวนายแล้วนะขอตามหน่อยละกันโอ้ stamina เราหมดแล้วอ่ะแบบใหม่นี่บอกเลยว่าเลี้ยง stamina ยากมากๆแต่ไม่เป็นไรเลี้ยงได้อยู่สวัสดีจ้าทูทามขอล่าค่านายหน่อยสิเพื่อนขอล่าค่านายหน่อยอู้ตีไม่โดนนะครับผมเอาเออโดนจิ้มไปแต่ไม่เป็นไรขออนุญาตเอิมล็อกได้ไหมขอล็อกหน่อยเพื่อนโอ้โหล็อกไม่โดนกะว่าจะแบบดักซะหน่อยงั้นไม่ดักแล้วเอาไปว่ากระโดดตีเลยละกันขออนุญาตใช้ skill บีเฮดอ่ะคือตุ่มโอ้โหไม่โดนแหมเราเชี่ยวชาญใช่ไหมเราเชี่ยวชาญใช่ไหมงั้นเจอหน่อยขอตีอีกทีนึงนี่ตีโดนแล้วอ่ะขออีกรอบหนึ่งเพื่อนแค่รอบเดียวแค่รอบเดียวไม่นานเออโอ้โหเหลือสี่ยังไม่ตายอีกยังไม่ตายใช่ไหมงั้นต้องโดนแล้วแหละคือโอ้โหไม่โดนแป๊บนึงผมดี stamina ก่อนโอเค reset แล้วอ่ะจะไปไหนทูไทม์ขอตีนายหน่อยเพื่อนจับได้แล้วลาก่อน <laughs> ตู เวอร์ชันแบบเสร็จสมบูรณ์นะครับผมศุกร์สิบสาม damage โคตรแรงคนดูตีทีนึงก็สี่สิบ damage แล้วอะแถมตอนล็อกใช้ skill E ใส่นี่ damage ร้อยห้าสิบแดงเกินสวัสดีจ้า Jason กลับมาอีกครั้งในวันที่ศุกร์สิบสามอีกแล้วไหนดูโดยสิเอาละโอ้ยมีอยู่ห้าคนอยู่ในเซิร์ฟกันเหรอเฮ้ยนั่นมันเชนนี่นะสวัสดีเพื่อนสวัสดีได้รู้ตัวเปล่าสวัสดีศุกร์สิบสามนะเพื่อนศุกร์สิบสามต้องเจออะไรนะไม่รู้เลยขออนุญาตตีโอ้กดตีไม่ได้ลืมไปว่าแบบใหม่มันต้องติด cooldown ต้อง สามจุดห้า วินี่นะกว่าจะตีได้งั้นไม่เป็นไรงั้นเราก็ไล่เลยละกันกระโดดตีนี่ไงโอ้โหทีเดียวเกือบตายหมดเลยโคตรแรงงั้นเอาอันนี้ไปโอ้โหยังไม่ตายแป๊บนึงติด cooldown อยู่เดี๋ยวผมต้องรอก่อนสามวินาทีโอเคตอนนี้เนี่ยตีได้แล้วงั้นก็เก็บเลยละกันลาก่อนตายซะเชิญไม่ไงเจอพลังศุกร์สิบสามไปเอาอะไรทูไทม์จะจัดการเหรอจะตีเหรอเอาไงเพื่อนรอแป๊บนึงนะสามสี่วิอ่ะเอ้ยแป๊บนึงนะเอ้ยเล่นทีเผลอดีกว่าสวัสดีเอเลียจับได้แล้วเพื่อนนี่ไงมองแป๊บมองแป๊บ ล็อกขาทีเดียวตายเลย <laughs> Jason ศุกร์ สิบสามโคตรโกงอะคนดูมันโกงมากอะคนเท่เกินไปครับดูนะขออนุญาตใช้ร่างนี้ในการวิ่งล่าก่อนโอเคแป๊บหนึ่งนะรี stamina เต็มแล้วงั้นก็ไล่เลยแล้วกันสวัสดีเกสจะไปไหนจะเพื่อนเราอยู่นี่เองนะนี่ไงตีไปก่อนทีหนึ่งเป็นการทักทายแล้วกันแล้วก็วิ่งมาอีกทีปลื้ดนี่ไงตีไปเลยอะไรทรงผมใหม่นายสวยดีๆยากุซ่าเกสจับตัวได้แล้วเอาจับตัวไม่ได้ก็ได้เฮ้ยนี่ไงขู่เอาไม่ตีด้วยปึ๊บนี่ไงเอาไม่ขู่ไม่เอาด้วยงั้นก็ตีจริงเลยแล้วกันตายซาลาก่อนเพื่อนนี่แน่เพื่อเรียบร้อยเหลือแค่สองคนท้ายแล้วเชื่อไหมไหนหวัดดีทูไทม์นายโชคร้ายหน่อยนะนายดันมาเจอเราในร่างศุกร์ สิบสามมาเพื่อนเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเกมนั้นเถื่อนกว่าเดิมแบบสามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะตายซะเอาตีไม่โดนเฉยเลยกำงั้นไม่เป็นไรอ่ะเรียบร้อยจับได้แล้วตายนี่แน่ปี๊บเรียบร้อยเหลือคนเดียวแล้ว last man standing อ่ะจะไปไหนอ่ะหนูปุ๊บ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 เนี่ยลงมาเลยเอ้านี่เอาไม่ทำเหรอเพื่อนก็คิดว่าจะดีสักอีกนะไม่เป็นไรงั้นขออนุญาตตีสักทีก่อนละกันนะจะไปไหนจ้าขอล่านายหน่อยละกันนะนูบนายจะไปไหนเพื่อนโอ้ตีไม่โดนเกือบจะตีโดนอยู่แล้วอ่ะขออนุญาตล่านายหน่อยละกันเนาะนูบจ๋าจะไปไหนจ้ามานี่หน่อยสิเฮ้ยกระโดดตีโอ้ลืมไปว่าเป็นร่างหินอยู่นี่นะงั้นไม่เป็นไรตีอีกรอบนึงเนี่ยเจาะเกาะไปแล้วได้เวลาล่าแล้วขอตีอีกทีนึงนี่ไงโอ้โหบอกเลยว่าศุกร์ สิบสาม Jason โคตรแรงอะคนดูเวอร์ชันแบบอัปเกรดแบบ full option นะครับคนดูรอบนี้คือแบบได้เล่นแบบเต็มรูปแบบแล้วคือ damage มันแรงมากเอากดตีไม่ออกกดตีไม่ได้โอเคตีได้แล้วนะครับผมเพราะว่า Jason มัน cooldown สามสี่วิเลยนะก่อนจะตีรอบหนึ่งเนี่ยสองศุกร์ สิบสามเรียบร้อยจบเกมอ่ะโอ้โหแอนิเมชันปิดสวยเหมือนเดิมแล้วก็เสียงเหยียบหัวแบะนะครับผมแม่อย่าลืมไปเล่นกันนะครับศุกร์ สิบสาม ของ Jason เล่นได้แล้ววันนี้วันเดียวเท่านั้น